เอาสาธุเธอคืนไปเสียเธอเรื่องราวที่เกิดรวมมันเธอเอ้ยผู้หญิงด้วยกันเห็นใจจังเลยไอ้คนที่เอ่ยล่ามโซ่ให้ดีระวังเลยนะเขาเจ้าชู้มาจะต้องลำบากมากไปกว่านี้ต้องทำให้ได้วัดใจฉันระวังชายคนนี้จะทำซ้ำย้อน เป็นเมียน้อยได้ปริญญาให้พี่กันว่าโอ้นี่พี่บ่มีป้ายดอกใจคอบ่เอาดอกนอกกันหูอยู่เตรียมใจบ่อยากเป็นน้องไผ่ ให้ป่วยใจ ในน้อ น้อ ขอบคุณค่ะ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอนยันซุ่มเจ้าน่ะลืมลายเดละน้อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบปลื้มยังจำได้แม่นบ่ โอ้ยบอกอีกเทือ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางไหน และขออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันเมือง และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันมีแฟน แฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ โอ้ย ละนาง จัดกินคือน้ำข้าเป็นราชาตุ่มไผ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยกลุ่มไผ่นครเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนมีหูใหญ่มาคอยจับมากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเตียนบ่เห็นอย่างคู่บนแผ่บ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เป็นแต่ยาก พี่อยู่ทั้งพี่อยู่ทั้งพี่
ทั้งไหน เมื่อนี้
เสด็จพี่เพคะ
ถามว่า พี่มีเมียสองคน
เออ
เพคะ
จะเป็นเมียอะไร
รอเลือกได้เพคะ
น้องพี่เอ๋ยพี่คิดว่าเสี่ยวน้อยปทุมลากับเสียงของน้องและกันน้องมีความคิดเห็นเป็นประการได้ล่ะ
บ่ว่าจังได้บท
เสด็จพี่เพคะม่อมฉันบ่มีผลไม้เพคะเสด็จพี่เสด็จพี่ในใจอยากได้สองเลยเพคะ
เอออย่ามาสองทอ
ถูกต้องแล้วน้องเอ๋ย
เสด็จพี่เพคะ
ว่าจังไดล่ะ
เสด็จพี่มาจังสันมอมฉันก็เห็นดีนำเพคะเป็นห่วงแต่น้องลาเนาะอันปทุมมากของเราเพคะเสด็จพี่
ก็จังว่าพี่ว่านะที่ละสนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
และพวกเจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดกัน
ขอเดชะพระยาพระพลเก่าเดี๋ยวนี้พวกหม่อมฉันนี่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะรับฟังคำบัญชาพระองค์พระเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้คนบ้านห่วงเมืองเขาเนี่ยเด็กเล็กเด็กน้อยนี่ถูกหุ้งไงจับกินปัด เหลือแต่เท่าๆนี่แหละ
<laughs> มันกินบ่ได้ตัวอมาตย์หลอด
มันบ่ทันอยากผู้เฒ่า
แต่ว่ามันเป็นตาย่านก็ยังอยู่ตัว
นั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นพระองค์พระสิเอาพระธิดาเนี่ยเขาไปเสี่ยงไว้ในกอง
แล้วพวกเจ้ามีทางแก้แนวใดกัน
เตรียมแล้วตอนนี้เตรียมแล้ว เตรียมซิวเตรียมขวดเรียบร้อยแล้ว
ตัวเตรียมซิวเตรียมขวัญ
แมน
เตรียมไปเฮ็ดเนี่ย
เอ้า เวลาปฏิดาปวดขี่ปวดเหี่ยวเขาก็ได้เจาะให้เป็นเหี่ยวเจาะปองมันออ้กตัวเนาะ
โอ จอบป้องไว้เพิ่นขี่เพิ่นเหี่ยว
มันจะโมเมนตดเป็นขี่เจ้าของ
เอาละเอาละพวกเจ้าความคิดแหลมคมมากเลย
อ้าว
ฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ไปพวกเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของข้าให้เรียบร้อยเพราะว่าเขาไปใส่นักกองเข้าใจปะ
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
น้องพี่เอ๋ย
เพคะ
เข้ามาไปตลาดไปเดี๋ยวจะบ่ทันกันเดี๋ยวหงใหญ่มันสิมาก่อนเลย
เพคะเสด็จพี่
ไปน้องไป
ไปอาจารย์เฝ้าไปเตรียมของไป
มากแบบนี้มันบอกกินเด็กน้อยเด้มันกินผู้เฒ่าได้ป่านเนี่ย ไงสิมากินแล้ว เพลงนี้มอบสำหรับผู้หญิงทุกคนที่ชอบคิดว่าตัวเองโสดไอ้โสดส่งเสียงหน่อย